สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักเกษตรทุกท่าน วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูสวนหลังบ้านของผมนะครับ เพื่อนๆดูสิ กล้วยหอมเขียวนะครับผมเอามาปลูกใกล้ๆกับ บ่อ บ่อกบ บ่อปลาผมนะครับก็เป็นประมาณธรรมชาติกบผมก็ไม่ได้ให้อาหารนะครับก็มี ส่วนมากมีแต่กบแม่พันธุ์นะครับก็มีเลี้ยงปลา อ่า ปลานานะครับของปีที่แล้วผมเอามาปล่อยมีหลายอย่างครับปลาดุกปลา หมอนะครับก็ ให้กบนะครับหากินหากินปลาในนี้นะครับ ตามธรรมชาตินะครับก็ก็ทำเป็นบ่อไว้นะครับ ก็น้ำแห้งก็เปิดใส่ครับ ก็จะหากล้วยครับก็มาปลูกข้างๆเพื่อนๆดูสิอยากจะอวดเพื่อนๆจังเลยครับเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูปลีเขา เพื่อนดูดิเครือเขายาวมากครับ สุดยอดเลยครับ แบบยาวใหญ่ พันธุ์เป็น พันธุ์โบราณนะครับเป็นพันธุ์เก่าพันธุ์แก่ครับตั้งแต่ปู่แต่ย่าก็ปลูกนะฮะแล้วก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆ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 นะครับอันนี้เป็นหอมเขียวนะครับเพื่อนๆผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆมากๆครับ เพื่อนๆดู ไม่รู้จะสุด เท่าไหร่ อ่าเครือ เครือยาวประมาณ ตอนนี้เมตรห้าสิบแล้วเพื่อนๆเนี่ยความยาวของมันนะเมตรห้าสิบ นะครับ โอ้สุดยอดมากเพื่อนๆถอยก่อน เห็นแล้วอยากอวดเพื่อนๆนะครับ หอมเขียวนะครับ จะว่าเตี้ยก็ไม่เตี้ยนะครับเพื่อนเพราะว่ามันเลยสูง สูงพอสมควรนะครับ ก็เปิดน้ำใส่อยู่นี่ก็เป็นหอมเตี้ยนะครับเพิ่งจะขยายมาปลูก นะฮะ นี่ก็หอมเตี้ย ตัวนี้เป็น อืม กล้วยไข่นะฮะ กล้วยไข่กำแพงสองต้นนะฮะกล้วยไข่กำแพงสองต้น ส่วนนี้ก็จะเป็น อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ สมบูรณ์นะครับปลูกแถวบ้านนะครับน้ำมันดี ลำยาวยาวครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจพันธุ์ก็ทักมาหา ผมได้นะครับมีพันธุ์แบ่งครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเหาะ นี่ก็เป็นข่านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ้อยดำครับ อ้อยยาครับ ที่ไม่มีรสชาติเป็นอ้อยจืดๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ้อยสุพรรณบุรี โห ลำแบบยาวครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนได้อะ ข้อมันอะ นี่ก็เป็นกล้วยครับเพื่อน ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อกบของผมนะครับ ตรงนี้เป็นกบนานะครับ กบนาแท้ๆเลยนะครับ จับกบนาได้ก็มาปล่อยในนี้ ไม่รู้กระโดดหนีไปหมดเลยอย่างเพื่อนๆผมว่าไม่เหลือ กบนาค่อนข้างแข็งแรงไม่เห็นสักตัว สงสัยจะไปหมดแล้วเพื่อนๆ ช่างมันไม่เป็นไร นะครับ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้า ผมพยายามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวครับเพื่อน ผมพยายามหากล้วยนะครับ หลากหลายชนิดเพื่อจะเอามาปลูกที่ที่สวนหลังบ้านผมเนี่ยครับ ผมว่า นี่ก็จะเป็นกล้วย เรียกกล้วยอะไรเพื่อนกล้วยนาคนะฮะ เพื่อนเห็นไหม จะออกสีแดงๆได้มาหนึ่งต้นนะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวจะค่อยขยายพันธุ์ ไปเรื่อยๆ นี่ตัวนี้เป็นเล็บมือนางครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นเล็บมือนางนะ เล็บมือนางก็ขอ ป้าน้อยมาได้ หกต้นนะครับ ก็ปลูกทำพันธุ์เดี๋ยวจะขยาย ตัวนี้ก็จะเป็น หอม เขียว หอมเขียวเนาะ นี่สองต้นก็ขยายเพิ่ม นะฮะ นี่หลังบ้านนะครับ ก็เป็นโรงจอดรถ นี่ก็คือนี่ครับบ้านที่คนรักเกษตรอยู่ ก็หลังบ้านก็จะมาปลูกของอย่างเงี้ยครับ นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็กล้วยหลากหลายชนิดนะครับเนี่ยตรงนั้นก็เป็นหักหักมุกเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูหักมุก หักมุกปลูกในบ้านนี่ดินดีโอ้โหต้น โตดีจริงๆครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้เป็นหักมุกเพื่อนๆต้นสวยเชียวดูสูงจะเลยบ้านมาแล้ว นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหอมเตี้ยนี่ก็หอมเตี้ย หอมเตี้ยทั้งนั้นเลย อยากได้หอมทองอยู่ก็ไม่ได้ครับ ไม่มีพันธุ์แต่นี้ ก็จะ โอเคนะครับ ก็ วันนี้เอาสวนเกษตรหลังบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆ เท่านี้ขอบคุณคนที่ติดตามคนรักเกษตรมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ